มาแล้วสินะ จะหนีเหรอ เจ้าหนีไม่พ้นหรอก อะไร ไม่หนีแล้วเหรอ งั้นเจ้าก็เลือกที่นี่เป็นที่ฝังของตัวเองงั้นสินะ แสงมรณะ มันคือที่ของเจ้าต่างหากล่ะ ดอกบัวฟ้าอมตะขั้นที่สอง สำหรับผู้ฝึกตนที่มีมรดกสามอย่าง อย่างกุญแจสู่สวรรค์ ดาบดอกบัวฟ้า สามารถก้าวไปสู่ระดับที่สองได้ ปราณดาบขั้นที่สอง มันคือพลังแห่งมิติ แล้วมันไปไหนแล้วล่ะเนี่ย เป็นเพียงผู้ฝึกตนเพียงผู้เดียวในขั้นการเปลี่ยนแปลง กล้าดียังไงมาท้าทายข้า ต่อหน้าปีศาจจากนอกเขต การเคลื่อนไหวแบบนั้น มันใช้กับข้าครั้งที่สองไม่ได้หรอก เต็มเต็ม จินโจวกำลังกดทับพลังของข้า ข้าไม่สามารถใช้พลังของข้าได้ แดนลับหมายเลขสาม ทะเลแห่งความเป็นอมตะ แดนลับแห่งทะเลอมตะเป็นโลกของตัวเอง และสภาพแวดล้อมก็คล้ายคลึงกับโลกภายนอก ในแดนลับนี้ ปีศาจจากนอกเขตสามารถใช้พลังส่วนใหญ่ของมันได้ แป๊บหนึ่ง ข้าขอเปลี่ยนด่าน เอ้ยเอ้ย บ้าเอ้ย ฝันเหอะ เข้าไปก็โง่ดิไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ระบบ อยู่นี่แล้ว สมบัติลับในทะเลอมตะมันคืออะไร ใช้คะแนนวายร้าย สองพัน คะแนน เนื่องจากลักษณะพิเศษของทะเลอมตะ เพื่อป้องกันแม่สมบัติลับถูกผู้อื่นแย่งชิงไป หลี่หัวจึงสร้างสมบัติลับ และซ่อนมันไว้ในพื้นที่ที่ไม่รู้จัก พื้นที่ที่ไม่รู้จัก หรือว่าจะเป็น ในแดนลับทะเลอมตะ หนีสิ ไม่หนีแล้วเหรอ เก่งนักไม่ใช่หรือไง เฮ้ ไอ้โง่เอ้ย ฮะ ดูเหมือนข้าจะประสบความสำเร็จนะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องเล่นกับเจ้าอีกต่อไปแล้ว ไว้พบกันใหม่นะ ร่างแยกงั้นเหรอ แดนลับถูกทำลาย โชคของหลี่หัว ลบห้าพัน แก แกรู้ได้ยังไง นี่แกเป็นใครกันแน่ ข้าเหรอ ข้าก็พระเอกของเรื่องนี้ไง อะไร มองทำไม เฮ้ย เฮ้ย ลาละ หนีเหรอ ทางนั้นมัน เป้าหมายของมันคือได้รับโลงศพมังกรดำ มันรู้วิธีทำลายแดนลับ ข้าจะยอมให้มันทำสำเร็จไม่ได้เด็ดขาด ควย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  การทดสอบนี้ผลของมันไม่ธรรมดาเลย ท่านผู้อาวุโส ท่านมีความคิดอะไรหรือไม่ ในตอนนี้มีวิธีเดียวคือการผนึกหินที่พูดพล่อยๆเหล่านี้เอาไว้ แต่มันมีจำนวนมากเกินไป และกระจัดกระจายไปทุกที่ ศิษย์น้องเจ้าต้องอดทนนะ แล้วเราเอาไงต่อดี จงใจทำผิดพลาด แล้วปล่อยให้เจ้าคนช่างพูดคนนั้นฉวยโอกาสหรือไม่ ยังก่อน ยังมีอะไรดีกว่านี้อีก เออระวัง หินทั้งหมดมันกำลังมารวมตัวกัน เชีย กันดั้มแปซิฟิกริม ถึงมันจะตัวใหญ่มาก แต่มันก็อาจจะจัดการได้ง่ายกว่า เพราะมันรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว กระบี่สองฟ้า ชนะแล้วเหรอ กระบวนท่าของข้า มีได้มีไว้เพื่อฆ่าศัตรู ค่ายกลผนึกวิญญาณปราบอสูร สำเร็จแล้ว นี่ข้าอะไรเนี่ย น้องสามเจ้าหายแล้ว แหม ลูกน้อยตัวโตของเจ้า ดูเหมือนจะอยู่ได้ไม่ถึงสามวิเลยนะ เฮ้ยคอยดูเหอะ ในการทดสอบครั้งที่สามนี้ ข้าจะจับพวกมันให้หมด ที่นี่คือการทดสอบครั้งสุดท้าย ขยับหรือพูดไม่ได้ ส่งเสียงไม่ได้เลย หลี่หัว แบบนี้มันจะไหวแน่เหรอ การทดสอบครั้งที่สามนี้ เป็นการทดสอบที่ผู้ฝึกตนจะไม่สามารถต้านทานได้ ตราบใดที่พวกเขาได้ยินมัน ดังนั้น <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ มีรูปปั้นลิงสองตัวที่พัง ดูเหมือนว่าพี่สาวหลี่เจิ้อและคนอื่นๆ ได้เข้าสู่การทดสอบครั้งสุดท้ายแล้ว การทดสอบครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไรกันนะ ให้ตายเถอะ ทำไมมันถึงรู้มากเกี่ยวกับแดนลับแห่งนี้กันนะ ถ้าข้าสร้างแดนลับอีกครั้งในอนาคต ข้าจะเพิ่มล็อกตรงประตูแน่นอน การได้ฟังเสียงแห่งเต๋านี่มันสุดยอดไปเลย แค่นี้อะนะ ไม่ต้องกังวล ความสนุกยังไม่เริ่มเลย ข้าจะกลายเป็นอมตะ ขอแสดงความยินดีกับสหายเต๋าสามารถกลายเป็นอมตะในโลกมนุษย์ได้ ขอแสดงความยินดีกับสหายเต๋าในการบรรลุการตรัสรู้ ขอบคุณพวกเจ้า เจ้าและข้า เราคือคนคนเดียวกัน ย่อมมีความสุขเหมือนกัน เช่นนั้นสุดท้ายเชิญทางนั้นได้เลย แน่นอน เยี่ยม เยี่ยมมาก ยิ่งพลังสูงเท่าไร ผู้คนก็ยิ่งมีแนวโน้มจะตกอยู่ในการทดสอบของการไม่เชื่อฟัง และในที่สุดก็จะกลายเป็นทาสในแดนลับของข้า <laughs> แม่นางผู้นี้เองก็ไม่รอดเช่นกัน ขอแสดงความยินดีกับสหายเต๋าในการบรรลุหยกโพตัวสุดท้าย เชิญสหายเต๋าไปนั่งบนฟูกได้เลย หลังจากนางกลายเป็นทาสของข้า ข้าก็จะ <laughs> ฝันไปเถอะ โธ่ กำลังหลับสบาย บ้าเอ้ย สายไปจนได้ รวมร่าง เกิดอะไรขึ้น เจ้าได้รับบาดเจ็บเหรอ มันใช่เรื่องต้องสนใจไหม กล่องวิญญาณซื่อฝาง ไพ่สวรรค์ ค่ายกลดาบ ค่ายกลเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังเตรียมการในการต่อสู้นี้เพียงลำพังสินะ เจ้าจะสู้กับเราปีศาจทั้งสามได้อย่างไร